ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
แนวรบทางทะเลดุค่ะส่ง2เรือหลวงสกัดน้ำมันเขมร หลังเติมกำลังพลอาวุธหนักยิงใส่พลเรือน 55 จุดทัพไทยล็อกหัวถล่มทหารระดับสูงเขมรเจ็บสาหัส ทางทะเลก็เดือดไม่แพ้บนบกค่ะกองทัพเรือส่ง2เรือหลวงปิดน่านน้ำกัมพูชาดักสกัดเรือขนน้ำมันไปให้เขมรกองทัพไทยยังบุกล็อกหัวถล่มทหารระดับสูงเขมรเดี้ยงเจ็บสาหัส ในวันที่ 12 ธันวาคม 68 ค่ะซึ่งก็เข้าสู่วันที่ 5 ของการปะทะแล้วนะคะระหว่างไทยกัมพูชาค่ะทางด้านของกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้สรุปสถานการณ์ห่วงเวลาตั้งแต่ 11 ธันวาคม 68 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นมาในห้วงค่ำจนถึงเช้ามืดฝ่ายกัมพูชายังคงตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนโดยใช้การยิงอาวุธปืนเล็กยาวปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดและโดรนลาดตระเวนเป็นระยะโดยบางช่วงก็มีการยิงอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้งใส่ที่มั่นของฝ่ายเราในพื้นที่ล่อแหลมหลายจุดขณะเดียวกันข้าศึกก็มีความเคลื่อนไหวลักษณะเตรียมกำลังเช่นการเพิ่มเติมยุทโธปกรณ์เติมกำลังการสับเปลี่ยนกำลังและการจัดกำลังยามกลางคืนฝ่ายเราดำเนินการระวังป้องกันในพื้นที่ส่วนหน้าอย่างต่อเนื่องพร้อมดำเนินมาตรการตอบโต้ด้วยปืนใหญ่และอาวุธยิงสนับสนุนตามความจำเป็นรวมทั้งการใช้ระบบตรวจการและโดรนเพื่อหาที่หมายขณะที่บางพื้นที่ยังพบการปะทะย่อยด้วยอาวุธปืนเล็กยาวเป็นช่วงๆโดยไม่มีรายงานการสูญเสียร้ายแรงของฝ่ายเราค่ะความเสียหายต่อพื้นที่พลเรือนเริ่มตั้งแต่การปะทะตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมเป็นต้นมาฝ่ายกัมพูชาก็ยิงอาวุธสนับสนุนวิถีโค้งเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทยในพื้นที่ 4 จังหวัดค่ะมีกระสุนใหญ่และลูกจรวด BM-21 ตกในพื้นที่ 55 แห่งบ้านเรือนเสียหาย 13 หลังได้แก่อุบลราชธานี 1 แห่งไม่มีบ้านเรือนเสียหายจังหวัดศรีสะเกษ 15 แห่งบ้านเรือนเสียหาย 10 หลังจังหวัดสุรินทร์ 34 แห่งบ้านเรือนเสียหาย 3 หลังและจังหวัดบุรีรัมย์ 5 แห่งไม่มีบ้านเรือนเสียหายค่ะและนอกจากนี้ยังมีรายงานค่ะว่าทางฝั่งกองทัพเรือได้แสดงกำลังแนวรบทางทะเลด้วยการส่งเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์และเรือหลวงรัตนโกสินทร์ออกลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนทางด้านทะเลของกัมพูชาพร้อมกับสอดส่องเรือขนส่งน้ำมันที่นำมาขายให้กับกัมพูชาอีกทั้งยังได้ขอความร่วมมือภาคเอกชนช่วยชาติงดค้าขายน้ำมันให้เขมรเพื่อเอาไปเติมน้ำมันรถทหารรถจรวดสู้กับทหารไทยนอกจากนี้ค่ะ 12:50 น.ด้านของเพจ Army Military Force นะคะก็มีการเปิดเผยข้อมูลด่วนค่ะว่านายทหารระดับสูงด้านบัญชาการศึกบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมีรายละเอียดบอกว่าด่วนพลจัตวาพลสารุมรองผู้บัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ 8 ผู้บัญชาการกองพันสนับสนุนที่ 4 ที่แนวหน้าในพื้นที่ตาซึม ตรงกันข้ามกับช่องโดนอาว ติดกับภูมะเขือได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโดนกระสุนปืนคอจากฝ่ายไทย จนได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะนี้ถูกส่งโรงพยาบาลเปรียเกตมารา กรุงพนมเปญโดยข้อมูลดังกล่าวนะคะก็ถูกเผยแพร่ในกลุ่มของเทเลแกรมของทหารกัมพูชาเองค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะแน่ใจนะคะว่ามีความน่าเชื่อถือค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3นั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด